ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้ เราควรทำยังไงดี นะคะ ก็ลองถามตัวเองนะคะ ว่าเราจะ ทำงานเสริมยังไงดีที่จะทำให้เราเนี่ยมีรายได้ที่แบบว่าไม่ไม่ขัดสนเรื่องเงินนะคะ คือ ปกติเนี่ยเรา ทำงาน ประจำของเราเนี่ยเงินเดือน เก้าพัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน เงินเดือน หมื่นห้าพัน อ่ะคนนี้ดีหน่อยเงินเดือน สองหมื่น นะคะ แต่ในสภาวะที่ย่ำแย่แบบนี้นะคะ เศรษฐกิจที่ย่ำแย่แบบนี้เนาะมันคงไม่พอนะคะ อ่ะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงยังไม่พอเพราะทั้งค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ค่าลูกอ่ะลูกเรียนลูกทำรายงานอะไรเงี้ย อาจจะไม่พอนะคะ ก็เลย อ่ามี อ่ารายได้เสริมนะคะ ไม่ไม่ได้แนะนำให้เป็นรายได้หลักหรือว่า หรือว่าให้คุณเลิก จากอ่ะไอ้ตรงที่คุณทำงานประจำมาทำเนาะก็แค่เป็นรายได้เสริมแค่นั้นเอง อ่ะก่อนที่เราจะเริ่มอ่ะพูดถึงธุรกิจของเรานะคะ เราก็มาเริ่ม อ่ะห้าอาชีพที่สร้างเงินล้านได้ภายในหนึ่งปีเนาะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง นะคะ ก็ อาชีพที่หนึ่งคือนักขายเนาะแน่นอนค่ะนักขายเนี่ยเขาจะทำเงินล้านได้ไม่ยาก ขายแต่เขาต้องเก่งในเรื่องการขายไม่ว่าจะเป็นขายคอนโดขายบ้านขายที่ดิน หรือเป็นนายหน้าอ่าขายรถขายอะไรต่างๆนะคะนี่เขาเรียกว่านักขาย อาชีพที่สองคือธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจเครือข่ายนี่เป็นธุรกิจที่ อ่ารู้สึกว่าเป็นธุรกิจที่ดีนะคะ ก็ ที่สร้างเงินได้อ่าที่สร้างเงินล้านได้เนี่ยก็คือธุรกิจนั้นต้องลงทุนมีการลงทุนนะคะลงแรงสร้างเครือข่ายนะคะในระยะเวลาหนึ่ง เนาะถึงจะได้เงินล้านมา อาชีพที่สามเนี่ยเป็นตัวแทนประกันแน่นอนตัวแทนประกันนี่มีคนทำสำเร็จมาหลายคนแล้วนะคะที่สร้างเงินล้านหรือหลายล้านในหนึ่งปีเนี่ย ก็เน้นการ อ่า เขาเรียกว่าเน้นการสื่อสารที่ดีนะคะการพูดการคุยนะคะและประสบการณ์เล็กน้อย ก็ น่าจะทำงานนี้ได้ นะคะอาชีพที่สี่ก็คืออาชีพธุรกิจออนไลน์โอ้ อาชีพนี้นะคะกำลังโด่งดังมากในยุคนี้นะคะก็จะขายอะไรล่ะมันเป็นอาชีพที่ สร้างง่ายนะลงทุนไม่เยอะไม่ต้องมีหน้าร้านอ่ะทำเงินได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ อาชีพอาชีพที่ห้าอาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพสร้างรายได้จากความเชี่ยวชาญนะคะ อ่ายุคนี้นะคะยิ่งฮิตยิ่งฮอตฮอตกว่าการธุรกิจออนไลน์อีก นะคะก็คือ สร้างรายได้จากความเชี่ยวชาญก็คือ อ่าเราเนี่ย ต้องมีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งก็เช่นเตะบอลเก่งใช่ไหม อ่าก็จะมีคน อ่าสนใจเราก็จะขอเราให้เราไปฝึกซ้อมให้บุตรหลานให้ทีมของเขานะคะแล้วเราชกมวยเก่งไหมล่ะเราชกมวยเก่งก็เขาก็จะจ้างคุณไปอ่าไปเป็นอาจารย์เป็นครู อะไรแบบนี้ค่ะเราร้องเพลงเก่งนะคะคนเห็น เขาก็จะจ้างคุณไปอ่านี่คือการสร้างรายได้จากความเชี่ยวชาญนะคะทั้งห้าธุรกิจนี้นะคะอาชีพนี้เนี่ย ถ้าใครถนัดอันไหน หรือชอบอันไหนก็เลือกได้ ธุรกิจเครือข่ายเครือข่ายเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นธุรกิจที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะคะ เราก็แค่เลือก ในสิ่งที่เราคิดว่าดีนะคะ คำเตือน อ่า แอปนี้นะคะไม่เหมาะกับคนที่อยากรวยเร็วรวยทางลัด หรือรอผลพลอยได้จากคนอื่น นะคะชัดเจนเนาะ ข้อสองก็คืออ่าแอปนี้เนี่ยไม่เหมาะกับคนที่อยากมีรายได้แต่ไม่ทำงาน ตัดไปเลยนะคะ อยากรวยแต่ไม่ทำงานก็ไปเป็นพระซะ พระก็ยังได้ต้องเทศนะคะ นั่นงานของเขาคือต้องเทศนะคะ ถึงจะได้อ่า ปัจจัยมา <laughs> ไม่พูดละสามนะคะ แอปนี้เนี่ยไม่เหมาะกับผู้ที่มีอคติกับธุรกิจเครือข่าย เนาะ อ่าสี่นะคะ แอปนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับอ่าไม่เหมาะกับคนที่อ่าไม่กล้าเปิดใจให้กับงานใหม่ๆนะคะ ชอบทำงานเดิมๆแล้วก็ได้รายได้แบบเดิมๆนะคะ ก็จะมีทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าอ่าไม่มีใครเนี่ยที่จะสามารถอ่าการันตีความสำเร็จของคุณได้นะคะ ก็นอกจากของคุณเองนั่นแหละ ตัวคุณเองนะคะ ที่จะเป็นคนการันตีว่าคุณจะ ต่อจะไปจะรวยจะจนก็ตัวคุณเองนะคะ ความความสำเร็จนะคะ อยู่ที่ตัวคุณ เนาะ อ่าแน่นอนนะคะ ว่าเวลาเราชวนคนหรือเราไปแนะนำงานอะไรให้ใครๆญาติญาติที่เรารู้จักเนี่ยจะมีข้ออ้างต่างๆนานาหรือเราเองเนี่ยก็จะมีข้ออ้างต่างๆนานาเหมือนกันนะคะ ที่จะทำงานนะคะหนึ่งเนี่ยไม่มีเวลา คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาแอปเราเนี่ย แบบว่า ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะคะยี่สิบนาทียี่สิบห้านาทีต่อวัน อ่าคุณก็สามารถทำได้ได้แล้วนะคะสองนี่คือเบื่อการรักษายอด คุณไม่ต้องเบื่อการรักษายอดนะคะ การรักษายอดของแอปของเราก็คือกดแค่สี่สิบครั้งต่อวันเอง อ่าสี่สิบครั้งก็ใช้เวลาอย่างที่บอกขั้นต้นก็คือยี่สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะคะ แค่นั้นการรักษายอดของเราคือวันละสี่สิบครั้ง กดโฆษณาอย่างเดียวเนาะสามก็คือ ให้ดูอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่าดูเลย ก็แน่นอนนะคะโฆษณาของโฆษณานะคะ มัน การดูโฆษณาเนี่ยมันก็แล้วแต่คนชอบคนไม่ชอบแต่ส่วนมากคนก็ไม่ชอบดูโฆษณากันหรอกนะคะ ในทีวีใน อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนเขาก็ไม่ชอบดูโฆษณากันนอกจากจะมีโฆษณาดีๆนะคะ เราก็การแก้ปัญหาก็คือเราก็กดแอปไปกดดูโฆษณาในแอป แต่เราก็ตาเราก็ไม่ต้องดูไงคะตาเราก็ดูทีวีไปนะคะพแนะนำนะคะว่าดูทีวีดูนู่นนี่นั่นไปนะคะ ไม่ต้องมาสนใจแค่นั้นนะคะ ก็แค่โฆษณาในมือถือของเราเรากด เราไม่ต้องดูมันก็ได้เราพลิกปุ๊บแล้วเราก็กะเอาสิคะสักยี่สิบวินาทีแล้วก็ค่อยเปิดมากดใหม่นะคะกะว่า กะว่าโฆษณามาจบนะคะ แต่แบบนี้ก็ไม่น่ารักเหมือนกันเนาะ <laughs> อ่ะข้อสี่นะคะ ไม่มีความรู้ นะคะ ทางแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็มีอ่า ข้อมูลให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ อ่าคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ หรือจะติดต่อ upline คนอื่นก็ได้นะคะเขาก็มีเหมือนกันนะคะ ก็ทางแอปพลิเคชันนี้ก็ เขาจัดหาเรียบร้อยแล้วค่ะความรู้ของเราแน่นเปี้ยแน่นปึ๊กเลยนะคะ กับกลุ่มนะคะ กลุ่มทีม A ของเราก็มีอ่า มีความรู้นะคะให้ในกลุ่มนะคะหรือจะเป็นกลุ่มหลักนะคะของแอปก็มีให้เหมือนกันนะคะความรู้ของเราที่จริงน่ะที่ไม่มีความรู้ก็เพราะอะไรคะก็คุณที่มาส่วนมากก็ไม่อยากขายเท่าไหร่นะก็อยากย้อนไปดูตัวนั้นแหละค่ะคืออยากได้เงินแต่ไม่อยากทำงาน นะคะการทำงานของเราก็แค่การหาความรู้เข้าสมองนิดหน่อยนะอ่ะข้อห้าเลยนะคะก็คือกลัวถูกทิ้งให้ทำงานคนเดียวคือแบบว่าเฮ้ยเราทำงานคนเดียวแล้วคนอื่นเนี่ยดูสิเขาทิ้งเขาเลิกทำหมดแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะคะก็คือแอปนี้ธุรกิจนี้เป็นแอปออนไลน์นะคะคนก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะอ่าตอนนี้ก็ระยะเวลาอ่าแอปที่เปิดทำการมาก็สองจะเกือบสองเดือนแล้วหรือสองเดือนแล้วอะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ตั้งแต่คนร้อยคนดาวน์โหลดแอปร้อยคนนะคะเริ่มขยับเป็นสองร้อยสามร้อยคราวนี้โดดเป็นพัน ห้าพันอะไรแบบเนี้ยโดดขึ้นเร็วมากนะคะการอ่าแอปนะก็คือ อันที่หกข้อหกเลยนะคะก็ไม่อยากเดินทางไปประชุมเฮ้ข้อนี้สบายเลยนะคะแอปเรานะคะไม่ต้องเดินทางไปประชุมไหนทั้งสิ้นนะคะก็แค่อยู่ที่กลุ่มต้องการอะไรความรู้อะไรก็หาดูที่กลุ่มได้นะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากได้ความรู้คุณก็เข้ากลุ่มแล้วก็ไม่ต้องอ่านอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ไม่ได้ความรู้ไป ข้อเจ็ดก็คือบริษัทไม่มั่นคงอ่าบริษัทของเรานะคะก็ ที่ทำแอปนี้ขึ้นมาก็ก่อนหน้านี้ก็ทำเกมมาก่อนทำเกมในแอปพลิเคชันนั่นแหละในมือถือแหละเกมมือถือนั่นแหละมาก่อนก็ บริษัทนะคะต้องมั่นคงแน่นอนเพราะว่าการที่บริษัทจะอยู่ได้เนี่ย ก็เพราะหนึ่งมีคนช่วยกดโฆษณา เนาะ แล้ว บริษัทเนี่ย สมมติว่าเดี๋ยวนะเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจ้างบริษัทห้าหมื่นบาทเอาโฆษณาของผมเนี่ยไปให้คนในพนักงานของคุณเนี่ย ดูนี่คือพวกเราเป็นพนักงานนะคะเนี่ยเราสมัครสมาชิกมานี่เราเป็นพนักงานแล้วนะ ผมเห็นพนักงานในบริษัทคุณเนี่ยอ่าในแอปคุณเนี่ยมีหลายคนมีห้าพันหกพันคนเนี่ยผมไม่อยากจ้างห้าหมื่นเอาเอาโฆษณาให้เขาดู นะคะแล้วทางแอปเนี่ยเขาก็จะแบ่งเงินน่ะส่วนหนึ่งมาให้เรา ไม่ใช่ส่วนหนึ่งหรอกเพราะว่าส่วนมากเลยแหละก็คือแบบถือว่าได้ห้าหมื่นเนี่ยเชื่อเลยว่าเจ้าของแอปเนี่ยดึงมาให้เราเนี่ย สักสามหมื่นสี่หมื่นนะแล้วก็เก็บค่าตัวเองเนี่ยหนึ่งหมื่นเห็นไหมคะ แล้วเมื่อลูกทีเอ่อเมื่อพนักงานของแอปเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยค่าตัวของแอปเนี่ยค่าดูโฆษณาก็จะแพงขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัดปัญหาเรื่องบริษัทไม่มั่นคงหรือบริษัทจะไม่จ่ายเงินได้เลยนะคะเพราะถ้าบริษัทไม่จ่ายเงินเนี่ยคนก็ยิ่งจะออกเยอะน้อยลงน้อยลงแล้วค่าโฆษณาแล้วเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะแบบว่าเออรู้สึกว่า แอปคุณไม่ผ่านแล้วผมไม่ขอลงโฆษณากับคุณและทางแอปเนี่ยก็จะไม่ได้ตังค์ก็จะ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันของเราเนี่ยเขา ต้องจ่ายเงินเราแน่นอนคุณมั่นใจได้เลยว่าเขาต้องจ่ายเงินเราเขาไม่มีเบี้ยวแน่นอนอ่ะเรามาดูต่อไปเลย นะคะ ทำไม ฉันต้องมี passive income นะคะ passive income นี้ก็ อ่ายกตัวอย่างเช่น อาชีพครูข้าราชการที่ เกษียณอายุไปแล้ว และยังได้รายได้อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่า passive income นะคะ ก็คือยังได้บำนาญอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงเราไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้บำนาญอยู่ไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนอะไรแบบนี้ passive income มันคืออะไรล่ะ passive income ก็คือ รายได้ที่ได้จาก เงินบวกแรง บวกเวลาของเราในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้พวกมันเนี่ยไปสร้างเงินให้เราได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร เหมือนเจ้าของ อ่าโรงงานอุตสาหกรรม เขาใช้เงินบวกแรงบวกสมองใช่ไหม ในระยะเวลาหนึ่งเพื่อสร้างอ่าอุตสาหกรรมขึ้นมา คราวนี้เขาก็ปล่อยให้เงินเนี่ย และแรงและอะไรของเขาเนี่ยทำงานก็คือเอาเงินไปจ้างคนนู้นไปขายสินค้าให้เห็นไหมเขาไม่ต้องอ่ามาลงมือประดิษฐ์เองเนี่ยจะว่าขายน็อตเนี่ยก็ไม่ต้องมาทำน็อตเอง แล้วก็ไม่ต้องออกไปหาขายของเอง ก็คือจ้างคนก็ใช้เงินนี่แหละ จ้างคนมาทำงานให้เรา แต่เงิน ก็เหมือนใช้เงินสร้างเงินนะคะอ่าพูดง่ายๆ เนาะแอปเราก็เหมือนกัน แต่แอปเรานี่ไม่ได้ใช้เงิน แอปเรานี่ใช้เวลา ใช้แรง นะคะ ในการสร้าง passive ของเราขึ้นมา เนาะคือท่อส่งน้ำนั่นแหละ อ่า ก็สร้างมันขึ้นมา แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราก็จะสบายแล้วนะคะ อ่า ไปต่อดีกว่าเนาะ นิสัยไม่ดีของคำว่าโอกาส คือมันเนี่ยไม่เคยจะรอใครนานนะคะ และมันก็ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะพร้อมหรือคุณจะไม่พร้อม อยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าจะเลือกให้ตัวเองพร้อมเพื่อจะรับโอกาสนี้หรือเปล่า เพราะคุณเนี่ยเป็นคนกำหนดเอง อ่า นี่ชัดเจนนะคะ คือไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเนาะ อ่ะเรามาดูการเริ่มต้น การเริ่มนะคะ เพื่อเข้าร่วมทีมงาน เอ้ย ทีมงานอะไรเนี่ย การเริ่มเข้าร่วมทำงานกับแอป Real MLM นะคะ นี่คือแอปพลิเคชันของเรานะคะ อันที่หนึ่งก็คือเตรียมข้อมูลเอกสาร ที่จะใช้สมัครนะคะ ก็ต้องอายุ สิบแปด ปีด้วยเนาะ อ่า แล้วข้อมูลนี้มีอะไรบ้างล่ะ ข้อมูลนี้ก็จะมีชื่อนามสกุลนะคะ วงเล็บเลยเห็นไหม ต้องตรงกับอ่าชื่อบัญชีธนาคารนะคะ เพราะว่าจะใช้รับเงิน เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ที่บอกว่าให้เตรียมเนี่ยก็คือจดใส่กระดาษน้อยมา แล้วก็ให้เช็คว่ามันถูกหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าใช้ความจำนะคะ ใช้ความจำมันไม่แม่นนะคะ เบอร์มือถือก็ขอให้เป็นเบอร์ที่ใช้ได้ โทรออกรับสายได้จริงนะคะ เพราะว่าการเบิกเงินทุกครั้งเนี่ย เราต้องยืนยันผ่านมือถือเราก่อน ใช่ เขาจะส่งรหัสมาทางมือถือเราก่อนว่าเราเป็นคนคนนั้นจริงๆ นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็นรหัสสปอนเซอร์นะคะ ก็คือรหัสคนแนะนำของเรานั่นเองนะคะ ไปขอสปอนเซอร์กับคนที่เราไว้ใจ คนใกล้ชิดหรือคนรู้จัก หรือคนที่จะคิดว่าเขาจะดูแลคุณได้ นะคะ จะให้คำปรึกษาคุณได้ทุกเรื่องนะคะ ก็ไปหาเอาเนาะ ปลอนะคะ กรณีที่ผู้สนใจอยากทำงานเนี่ยอายุไม่ถึงสิบแปดปี อ่าอายุเพิ่งสิบเจ็ดเองสิบห้าสิบสอง แต่มีโทรศัพท์มือถือไง ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ให้ท่านเนี่ยใช้ข้อมูลของพ่อแม่ก็ได้ของผู้ปกครองอะไรแบบเนี้ยก่อนอื่นต้องถามพ่อแม่ด้วยมีบัญชีธนาคารที่ตรงกับชื่อพ่อแม่หรือเปล่าก็เอาบัตรประจำตัวพ่อแม่เอาเบอร์โทรอะไรเนี่ยของพ่อแม่ให้หมด นะคะแต่เราก็เป็นคนทำงานไงเวลาเงินเข้าก็ โอนเงินเข้าบัญชีพ่อแม่แล้วเราก็ขอเงินกับพ่อแม่เหมือนเดิม <laughs> ก็เหมือนทำงานให้พ่อแม่นั่นแหละนะคะแต่มันก็เป็นเงินของเราเนาะเขาให้อยู่แล้วล่ะ นะคะ ค่ะเราไม่ทำงานให้เขาเขายังให้เราทุกวันเลย <laughs> อ่า การเริ่มต้นนะคะทำงานกับแอป Real MLM เนี่ย ก็แน่นอนค่ะหนึ่งสมัครสมาชิกนะคะ ข้อสองนี่คือกดดูโฆษณานะคะหรือกด เอ ดี เอส นั่นเองนะคะนี่คืองานขายของเรานะแล้วก็ข้อสามนี่คือแบ่งการแบ่งปันนะคะแล้วก็บอกต่อ นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะการแบ่งปันและบอกต่อนี่คือหัวใจหลักของธุรกิจเครือข่าย MLM ของเรานะคะ อ่ามาดูแผนการสร้างรายได้กันนะคะแผนรายได้เนี่ยก็จะมี ก็มีไม่มากก็มีแผนเดียวนะคะก็คือ หาคน นะคะแล้วกดเองด้วยแล้วก็ บอกต่อให้ได้สักสิบคนก่อน สิบคนเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยจะบังคับเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ย ต้องกดคนละสี่สิบครั้งต่อวัน เพราะมันเป็นการสร้างรายได้มันเป็นการรักษายอดไงคะ อ่ะสี่สิบครั้งต่อวันนี้ก็ใช้เวลาแค่ยี่สิบห้านาทีก็บอกไปแล้วเนาะก็หาสิบคนเนี่ยไม่ต้องหาวันเดียวก็ได้หาสิบวันยี่สิบวันค่อยหาหาถึงหาครบก็ไม่เป็นไรนะคะก็หาไปเถอะนะคะคลิกอ่าขอแล้วก็บอกแนะนำเขาว่าเขาคลิกวันละอ่าสี่สิบครั้งต่อวันนะคะวันหนึ่งนะคะเวลหนึ่งเราก็จะได้สี่สิบทอง เนาะแล้วเลเวลหนึ่งเนี่ยสิบคนเนี้ยเขาทำเหมือนเราล่ะคะ ทำขั้นตอนเดียวกับเราเลยก็คือหาเพิ่มอีกคนละสิบคน ใช่ไหม อ่า เราก็จะเป็นเลเวลสองเลเวลสองก็ จะหาถ้าหาครบคนละสิบคนเนี่ย เขาจะได้หนึ่งร้อยคนก็จะเป็นลูกทีมเราเราก็ยังได้รายได้จากส่วนนี้อยู่นะคะเขาเราก็จะได้ สี่พัน ทองในวันนั้น เนาะ แล้วเลเวลสามล่ะ แล้วถ้าเลเวลสามนี่จะมายังไงก็จะมาจากเลเวลสองนั่นแหละค่ะทำหลักการเดียวกันกับเราเลยหาคนละสิบคนนะคะก็สิบคนก็ ร้อยคนเนี่ยหาคนละสิบคนก็จะเป็นพันคนนะคะมันก็จะปลดล็อกตรงนี้ก็คือสี่หมื่น ต่อวันนะคะสี่หมื่นทองต่อวันนะคะกรณีที่เขาอ่า กดคนละสี่สิบครั้งนะคะ อ่าเลเวลสี่ก็เหมือนกันถ้าพันคนนี้ไปหาอีกคนละสิบคนล่ะค่ะจะเป็นหนึ่งหมื่นแล้ววันหนึ่งเราได้สี่แสน ทองต่อวัน อ่าสี่แสนทองต่อวัน สี่แสนทองนี่คือพูดเป็นภาษาเราคือสี่แสนสตางค์นั่นเองเพราะหนึ่งครั้งที่เรากดเนี่ย เราจะได้หนึ่งสตางค์ อ่าก็คือสี่พัน เหรียญทองตามเลเวลสองก็คือสี่สิบบาท สี่หมื่นคือสี่ร้อย สี่ แสน คือ สี่พัน ต่อหนึ่งวันนะคะ อ่า นี่แค่ประเมินจากการคลิกอ่าเพียงคนละสิบครั้งต่อวันนะคะ เชื่อว่าทุกคนนะคะ หาได้เกินอยู่แล้ว เวลหนึ่งสิบคนเนี่ย อย่างที่ยังหาเกินเลย อ่า ก็คือหาง่ายมาก เพราะว่าแอปเราแอปฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์สักบาทสักขั้นตอนเลยนะคะ ทำมาก็หลายขั้นหลายรุ่นแล้วนะคะ ยังไม่มีใครเสียตังค์เลยนะคะ กับแอปเลย แอปไม่เคยเรียกเก็บตังค์กับใครเนาะ แต่ถ้า upline ของท่านเนี่ยเรียกเก็บตังค์กับท่านเนี่ย คือคุณ ไปเลยนะคะหนีเลยนะคะ จากเขาเลยนะคะ ไปหาคนอื่นนะคะ เพราะเขาไม่ได้เก็บตังค์ในแอปนี้ แล้วคิดดูว่ากรณีที่คุณหามากล่ะคะ หาเกิน หาเกินเนี่ย หาเกินสิบคน ถ้าบอกเป็นยี่สิบล่ะคะ ยี่สิบตัวนี้ก็จะคูณสองเข้าไปนะคะ แต่ถ้าบอกเป็นสามสิบก็จะคูณสาม สี่สิบก็จะคูณสี่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ คือแบบว่ามันได้รายได้แบบไม่จำกัด เวลหนึ่งนะคะ ไม่จำกัดว่าคุณต้องหาแค่ได้สิบคนนะคะ คุณหาได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนคนก็ได้นะคะ เวลหนึ่ง นะคะ เมื่อคุณหาเวลหนึ่งเป็นแสนคนนะ เวลสองคุณแน่นอนเป็นล้านแน่นอนค่ะ และถ้าเป็นล้านคนกดคนละสี่สิบครั้งต่อวันเนี่ย ดูสิคะ ทองจะขนาดไหนนะคะ แล้วอีกข้อจะอีก แบบ อีกสิ่งหนึ่งที่แบบเลิศลังมากก็คือ กดขั้นต่ำแค่สี่สิบครั้งต่อวัน แต่และตอนนี้ก็คือเป็นช่วงโปรด้วยนะคะ ก็คือกดได้ไม่จำกัด คือวันหนึ่งเขาอาจจะกดคนละร้อยครั้งก็ได้ ใช่ไหม โอ้ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าวันหนึ่งอาจจะขยันแบบกดวันละร้อยวันละพันครั้งเนี่ยอาจจะมีนะคะ ก็คือเป็นรายได้ที่แบบมหาศาลมากเลยนะคะ สูงสุดนะคะ ถ้ากดแบบขั้นต่ำๆสุดนะคะ ทำงานแบบต่ำสุด แต่ได้เงินแบบสูงสุด จะเป็น สี่พัน บาทต่อหนึ่งวัน คลิกวันละ สี่สิบ ต่ำสุด รายได้ต่ำสุดก็คือ สี่พัน บาทต่อวัน เออ เป็นรายได้ต่ำสุดแล้วกันเนาะ สี่สิบบาทต่อวัน สี่ สี่สิบบาท สี่พัน บาทต่อวันสิ เออ นี่คือรายได้ ไม่ได้เอาเงินมาอ้างนะคะ อ่า ถึงจะเอาเงินมาอ้างก็เถอะ คุณทำได้ คุณก็ได้ตังค์นะจริงๆ เบิกได้นะคะ เบิกได้จริงๆนะคะ อ่า มีคนเบิกเยอะแล้วเนาะ อ่า ขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่านะคะ การปลดล็อกเลเวล อ่า ไม่ใช่ว่าเราอ่ะ หาคนแล้วมันจะเราจะได้ อ่า เลเวลนั้นเลยนะคะ การปลดล็อกเลเวลเนี่ยก็จะเป็นตามแผนของแอปก็คือ เลเวลหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องปลดล็อกก็คือมันจะปลดล็อกมาให้แล้วนะคะ ก็คือเลเวลหนึ่งก็คือเราชวนเองนั่นแหละ คนที่เราชวนเนี่ยเราก็จะได้ค่าคลิกจากจากเขาเลยสมมติว่าเราชวนเก้าคนเนี่ยเขาคลิกห้าสิบเอ็ดเหรียญห้าสิบเอ็ดเหรียญนี่ก็เป็นของเราเลยนะคะ แล้ว เก้าคนนี้หาคนได้แปดคนข้างล่างอีกเวลสอง เวลสองเนี่ย คลิกหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็คือได้เงินเนี่ยตามเนี้ยเราแต่เราจะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังติดล็อกอยู่ การที่จะปลดล็อกตรงนี้ก็คือ เราต้องได้ตรงนี้นี่ไงไหมคะ เราต้องมี เลเวลหนึ่งเนี่ยสิบคนถึงจะปลดล็อกเลเวลสอง ตรงนี้ต้องมีตรงนี้สิบคนนะ และเลเวลสามก็คือต้องมีตรงเนี้ย ร้อยคน เลเวลสามก็จะปลดล็อก เวลสี่ก็เหมือนกันต้องมีเวลสามถึงพันคน ถึงพันคนนี้เราไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเราไม่ได้หาเองใช่ไหมก็คือคนข้างล่างก็จะหาอีกคนละสิบคนเองนะคะ ก็เราไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะคะ นี่คือแผนการรายได้และแผนการ ทำงานและแผนการเงินของแอปของเรานะคะ สุดท้ายเลยก็คือการที่เราลงมือทำอะไรแล้วเนี่ยล้มเหลว มันก็คงดีกว่าที่ล้มเหลวแบบไม่ทำอะไรใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะก็คือจุดจบของชีวิตของเรา เนาะ อ่า ตรงนี้ก็คือบอกเลยนะคะว่า คุณอยากจะทำ หรือไม่ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะเพราะความสำเร็จของคุณก็อยู่ที่ตัวคุณเองเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ อาจจะพูดไม่เก่งเพราะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่พูดผิดพูดถูกซ้ำๆซักๆนะคะ วันนี้ก็ ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันครั้งหน้า นะคะ สงสัยอะไรก็ ติดต่อมาได้นะคะที่ Facebook นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ